สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะ มื้อนี้บ่ได้มากินจ้ะ <laughs> ได้น้ำส้มแก้วหนึ่ง จะมาตอบคำถามให้น้อง FC เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ สาวอุบลมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ อ่า แชร์ประสบการณ์จ้ะ อ่า น้องเพิ่นถามเรื่องสาวอุบล เอ่ยเลยเนาะจ้ะ บ่ บ่ให้เสียเวลาเหิง อ่า ก่อนสิเว้าสาวอุบลขอบคุณพี่น้องก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลก์กดแชร์ ฝากพี่น้องกดกระดิ่งให้สาวอุบลนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้ะ อ่า มีน้องเพิ่นถามสาวอุบลมาว่า อั่น พี่ พี่มานิวซีแลนด์ใช้วีซาหยัง อ่า พี่วิไลนี่มานิวซีแลนด์ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ยี่สิบปีเนาะจ้ะ ยี่สิบปีกว่าแล้วล่ะ เพราะว่ามาเดือน มา June เนาะจ้ะ June July ก็มาแต่งงาน ปี พ.ศ. สองพันมา มันก็ยี่สิบปีเนาะจ้ะ เข้ายี่สิบปีพอดี ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดจ้ะ เพราะว่าได้ครบยี่สิบปี June ที่ผ่านมาจ้ะ แต่ แต่สมัยแต่กี้นั่น คันมานิวซีแลนด์นี่จะบ่ได้ บ่ได้มีวีซาจ้ะ คือซื้อตั๋วเครื่องบินก็มาโลด ว่าตั้งแต่ อั่น ให้มีเงินเนาะจ้ะ มีเงินมาโชว์ว่า ให้มีเงินมาโชว์อยู่ airport ว่าเรามา เรามีเงินมาใช้จ่ายจั่งซี้นะจ้ะ ตอนนั้นแฟนก็เลยให้เงิน ให้เงินสาวอุบลนี่ อ่า พันอเมริกันดอลลาร์จ้ะ พันดอลลาร์ เอ่อ แลกเงินดอลลาร์ไว้ให้เนาะ เอามาโชว์อยู่ อ่า อยู่ airport จ้ะ อ่า พอ พอมาก็เจอผู้หญิงไทยก็หลายคนอยู่จ้ะ แบบว่ามีนายหน้าถูกตั๋วเข้ามาเฮ็ดงานจั่งซี้นะจ้ะ เขาเจ้าก็ถามสาวอุบลว่า เอ้า พี่ พี่คือได้เข้าไปเอาหนูไปนำแหน่เป็นหยัง โอ๊ย แต่พี่ก็บ่รู้ซ้ายรู้ขวาอยู่ซั้นดอก อั่น เพราะฉะนั้น คันถามว่าใช้วีซาหยัง แต่สมัยแต่กี้พี่วิไลมาบ่ได้ใช้วีซาเด้อจ้า คือซื้อตั๋วเครื่องบินก็มาโลด อืม แต่ว่าพอมาปี พ.ศ.
สองพันห้าจ้ะ สองพันห้า two thousand and five เนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็มาเปลี่ยนกฎของ New Zealand ใหม่ว่า เพราะว่าคนเอเชียเข้ามาหลายแล้วบ่กลับไปนะจ๊ะ รัฐบาลก็เลยเปลี่ยนกฎใหม่ว่า คันสิมา New Zealand ต้องให้ให้ใช้วีซาคือ New Zealand นี่สิเป็นเมืองที่บ่เปิดรับคนมาเฮ็ดงานจ้ะ คันมาก็มีแค่มาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดวีซานักท่องเที่ยวนะจ๊ะ อ่า ปี พ.ศ. สองพันห้า รัฐบาลเริ่มเปลี่ยนแปลงกฎว่ามา New Zealand ต้องได้ได้มีวีซาจ้ะ ขอต้องขอวีซา แล้วก็ต้องมี อ่า อันนี้ก็ก็บ่รู้เนาะ แต่แต่ว่านี่ก็สาวอุบลก็เว้าตามที่เจ้าของรู้เนาะจ้ะเนาะ อ่า คือก็ต้องขอวีซาเป็นมาเที่ยวจั่งซี้นะจ้ะ อืม แต่ว่า อ่า คันถามของพี่วิไลนี่ คือมา มาได้เดือนหนึ่ง มา มา มาอยู่ New Zealand ได้เดือนหนึ่งก็มาแต่งงานกับแฟนจ้ะ มาแต่งงาน พอแต่งงานแล้ว เพราะว่ามาใน ในกรณีของสาวอุบลบ่ได้เฮ็ดวีซาก็จริงจ้ะ แต่ว่าในตั๋วเครื่องบินนั่นสิมีแบบว่า return flight จั่งซี้นะจ้ะ คือซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับ เออ ซื้อ แฟนเลาสิซื้อไปกลับไว้ให้เลยนะจ้ะ บัดทีนี้พอเขาเห็นว่าตั๋วเครื่องบินเราก็เป็นตั๋วไปกลับ แล้วก็ อ่า แค่สี่อาทิตย์จ้ะ แค่สี่อาทิตย์เขาก็เลยบ่ได้ บ่ได้ตรวจสอบอิหยังหลาย ก็คือ อ่า ทีนี้พอเข้ามาได้ได้สองอาทิตย์ แฟนก็เลยไปไปคุยกับ อ่า ทาง church เขานะจ๊ะ ว่าสิขอเรื่องแต่งงาน แต่ว่าเขาบ่มี เขาบ่มีเวลาให้จน จนฮอดสี่อาทิตย์ บัดทีนี้มันก็สิถึงกำหนดที่สาวอุบลสิต้องกลับ เออ ถึงสาวอุบลสิต้องกลับก็ก็บ่ได้ไปกลับ อ่า เลาก็เลยไปไปเฮ็ดเรื่องไว้ให้เลยจ้ะ ว่าสิให้อยู่ต่อก่อนสิฮอดมื้อ อ่า สิสิได้กลับเมืองไทยนะจ้ะ อืม บัดทีนี้เลาก็เลยเฮ็ดเรื่องให้ คือแบบสปอนเซอร์ไว้เลยนะจ้ะ สปอนเซอร์ไว้เลย อ่า คือไปพาไป อ่า สถานทูตของ New Zealand เขาก็เอาสาวอุบลเข้าไปถามแยกกับเลาได้เลยจ้ะ เอาไปถามแยกว่าสิตอบคำถามได้ตรงกันบ่นะจ้ะ ภาษาอังกฤษก็บ่เก่ง เขาก็เอา เอา อ่า คนไทยมา อ่า มา translation คือเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เนาะจ้ะ ก็ตอบ ตอบคำถามก็ตรงกันจ้ะ ตอบตรงกัน พอตอบตรงกันเพิ่นก็เลย เออ ให้ให้ผ่าน อ่า ก็ ก็เลยได้ อ่า เป็นอีกสามเดือน คือ คือคันมาแล้วต้อง ต้องเฮ็ด ต้อง ต้องเฮ็ดวีซาเดะจ้ะ บาดคันมาฮอดพี้แล้วคันเจ้าบ่เมือต้องเฮ็ดวีซา เลาก็เฮ็ดให้สามเดือนจ้ะ เฮ็ดวีซาสามเดือน เฮ็ดวีซาสามเดือน แต่สมัยแต่กี้ยี่สิบปีที่แล้ว สาวอุบลจำได้ว่าสามเดือนนี่เป็นเงินเก้าร้อยดอลลาร์จ้ะ เป็นเงินเก้าร้อยดอลลาร์ บาดทีนี้เฮ็ดสามเดือน อ่า อยู่ได้เดือนหนึ่ง เลาก็เลยแต่งงานนำจ้ะ แต่งงานกับเลา พอแต่งงานแล้วก็เอาใบแต่งงาน เลาก็ไปเฮ็ดเรื่องขอ อ่า ใบ resident ให้จ้ะ permanent resident ของ New Zealand เนาะจ้ะเนาะ ใบอยู่ New Zealand ตลอด ก็ขอไปก็ได้ประมาณเก้าเดือนจ้ะ เก้าเดือนเขาจั่งให้ เขาบ่แม่นสิให้ง่ายเดะจ้ะ คือวีซาสาม สามเดือนเบิด เลาก็ต่อไปเป็นหกเดือนจ้ะ พอหกเดือนเบิด เลาก็ต่อไปอีกสามเดือนให้เป็นเก้าเดือน เออ สาวอุบลสิ สิเบิดวีซาอยู่ประมาณอีกประมาณอาทิตย์กว่ากว่า สาวอุบลก็ได้ ได้ อ่า ใบ resident จ้ะ ก็เกือบ เกือบบ่ได้ <laughs> กับเหลืออยู่เฉียวๆหน่อยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าก็ไคแหน่โชคดีก็ได้จ้ะ เว้าให้ เว้าให้น้องผู้เพิ่นอยากรู้ฟังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ถามมา อืม คือก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้น้องนุ่งผู้เพิ่น อ่า อยากรู้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคันเป็นประโยชน์ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาเป็นคลิปสั้นๆ อธิบายให้น้องผู้เพิ่นอยากรู้จักฟังเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า บ๊ายบายจ้า